มีปัญหาอยากให้ช่วยวิเคราะห์นะครับ C-HR เบนซิน 1.8 Mid รถปี 2020 กำลังจะครบแสนโลมีอาการเครื่องดับกลางอากาศนะครับเป็นตอนเบรกชะลอความเร็วใกล้หยุดนิ่งเพื่อจะเลี้ยวในซอยบ้าน
ฮะ
พอเป็นแล้วจะสตาร์ทก็ไม่ติดระบบไฟมีปกตินะครับ เครื่องหมุนไม่มีโค้ดฟ้องใดๆ เป็นครั้งแรกเมื่อเดือนก่อน
อืม
เรียกรถสไลด์เข้าศูนย์อยู่ศูนย์วันรุ่งขึ้นสตาร์ทครั้งแรกติดยาก
ครับ
แต่ติดพอวันที่ 2-3 สตาร์ทติดปกติ ช่างศูนย์เช็คกรองเบนซินปกติ test วิ่งก็ไม่ดับไม่เจอความผิดปกติใดๆ ไม่มีโค้ดฟ้อง แต่ผมสงสัยว่าปั๊มติ๊กมีปัญหานะครับ แจ้งศูนย์ให้ช่วยเช็คปั๊มติ๊ก ศูนย์ก็ไม่ได้ทำการเช็คให้บอกว่ารถใช้งานได้ปกติให้กลับมาเอาไปใช้งาน ล่าสุด 4 วันก่อนตอนเช้าดับอีกแล้ว เป็นตอนอยู่ในซอยกำลังจะเลี้ยวเหมือนเดิม จอดทิ้งไว้พยายามสตาร์ทก็ไม่ติดทิ้งไว้จนเลิกงานตอนเย็นเรียกรถสไลด์มาปรากฏว่าสตาร์ทติดปกติครับ ขับขึ้นลงรถสไลด์ได้เลยนะครับ เอาไปให้อู่เช็คอยู่มา 2 วันแล้วก็สตาร์ทได้ปกติ ช่างเช็คค่า Air Flow ก่อนแล้วก็ทำหลังทำความสะอาดก็ค่าปกติเหมือนเดิมปลอผมยังคงสงสัยที่ปั๊มติ๊กมีปัญหา เพราะว่าเห็นในกลุ่ม C-HR มีคันหนึ่งอาการเหมือนกันมากเลยนะครับ
ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมคำถาม
อืม
เออ
เขาเนี่ย
เออก็เพราะ
ใช่
ก็คือเอางี้นะ
สุดท้ายอืม
ถ้าคุณยังสงสัยว่ามันเป็นปั๊มติ๊กจริงๆอ่ะ
อืม
คุณลองไปหาปั๊มติ๊กตัวอื่นเนี่ยมาลองเปลี่ยนดู
อืม
เออ
ลองไปที่ศูนย์ถ้าศูนย์ไม่ทำให้ลองไปที่อู่ข้างนอกอู่ที่แบบว่าเขาซ่อม toyota เนี่ยแล้วดูที่มีปั๊มติ๊กมือสองหรือปั๊มติ๊กคันอื่นเนี่ยมาลองเปลี่ยนดูได้
พอรถคุณไม่มี warranty แล้ว เออ เออ
ถ้าไม่มีปัญหาที่ปั๊มติ๊กจริง
เออ
แต่ผมอาจจะไม่คือมันไม่ได้ซับซ้อนหรอกนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเซ็นเซอร์บางตัวหรือเปล่าที่มันจะทำให้คำสั่งต่างๆเนี่ย
อืม
มันเข้าไปที่กล่องแล้วมันไม่มีการจ่ายน้ำมันออกมา
อ๋อ
ถ้าในมุมเนี้ยผมอาจจะดูเรื่องอื่นที่มันไม่ใช่ปั๊มติ๊กด้วย
อืม
แต่ถ้าคุณสงสัยคุณยังคาใจเรื่องปั๊มติ๊กอ่ะคุณลองเปลี่ยนปั๊มติ๊กตัวใหม่ดูก่อน
เออ
ปั๊มติ๊กนี่โอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายมือสองหรือว่าไปเบิกเชียงกงเชียงกงก็ได้
บานตะไทยงานเทียมงานแท้โอ้โห
แล้วลองมาเปลี่ยนดูก่อนก็ได้300-400
เออ ลองดูนะฮะ